ทำให้การเดินทางหรือการท่องเที่ยวที่ต่างๆเนี่ยมันมีความหมายมากขึ้น
โดยเฉพาะความรู้ที่ได้จากอาจารย์เนี่ยดีมากๆ
ได้ประสบการณ์มากมายแล้วก็ชอบมากเลยค่ะ
มาเรียนรู้กับอาจารย์ได้เยอะเลย
พอมาวันนี้มันก็คือมาเจออาจารย์ อาจารย์คือเป็นอาจารย์จริงๆ เป็นครูคืออยากให้ความรู้จริงๆ
จะกลับไปศึกษาอีกทีแล้วมาดูแล้วจะทำให้มันเที่ยวสนุกด้วย แล้วก็ได้ความรู้มากขึ้นต่อๆไป
วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ของสำนักพิมพ์เมืองโบราณเนี่ยเพื่อจะทำความเข้าใจกับลักษณะรูปแบบศิลปกรรม คนที่อ่านหนังสือนำชมศิลปกรรมโบราณเนี่ยได้เข้าถึงรูปแบบศิลปกรรมวัดต่างๆในสมัยอยุธยาเนี่ยได้มากขึ้นนะฮะเราคัดเลือกวัดที่เป็นหลักก่อน อย่างเช่นวัดมหาธาตุเพื่อเป็นหลักในการเข้าใจทั้งแนวความคิดการวางผังวัดคติการสร้างวัดรวมทั้งรูปแบบศิลปกรรมเป็นต้นแบบของวัดต่างๆในสมัยอยุธยานะฮะเราก็เลือกวัดสำคัญคือวัดมหาธาตุ วัดพระรามอย่างเงี้ยฮะเนื่องจากวัดต่างๆเนี่ยมันมีทั้งประวัติความเป็นมา มันมีทั้งการตีความที่ต่างกันบ้าง การกำหนดอายุที่ต่างกันบ้าง
เจอกิจกรรมนี้นะคะจากบน Facebook เนาะบนโซเชียลออนไลน์กำลังหาที่ท่องเที่ยวอยู่นะคะแล้วก็ไปเจอด้วยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเจอด้วยเพราะว่าอยากที่จะหาอะไรที่เป็นการท่องเที่ยวที่มันเป็นเชิง มีสาระนิดนึงนะคะตอนนี้รู้สึกประทับใจมากเลยมันทำให้การเดินทางหรือการท่องเที่ยวที่ต่างๆเนี่ยมันมีความหมายมากขึ้นได้รู้ในสิ่งที่เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนเนาะรวมถึงได้เห็น unseen อะไรต่างๆจากผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะ
อาคารนี้เป็นอาคารที่ เพราะฉะนั้นเวลาเทียบเนี่ย อันหนึ่งซึ่งเขมรไม่มีไอเนี้ยมัน
ต้องยอมรับว่าได้ความรู้กลับไปมาก ๆ ที่สำคัญคือในความเป็นมืออาชีพของสำนักพิมพ์เมืองโบราณนะคะ ยอมรับว่าจัดได้ดีมากมากประทับใจอะค่ะ แถมยังมีหนังสือประกอบ โดยเฉพาะความรู้ที่ได้จากอาจารย์เนี่ยดีมาก ๆ แล้ววัดที่พาไปเนี่ยน่าสนใจทุกวัดเลยค่ะ
สมัยดั้งเดิมเคยมาเดินแล้วก็ร้อน แต่ครั้งนี้เป็นการร้อนที่มีความสุข เพราะได้ความรู้เพิ่มขึ้นอีก ถือว่าเป็นการเดินที่มีความรู้ว่าได้ประสบการณ์มากมาย แล้วก็ชอบมากเลยค่ะ
วัดชัยยงนะฮะมันเป็นการสร้างครอบ วัดที่มีข้อถกเถียงกันทางวิชาการทางประวัติศาสตร์เป็นวัดที่สำคัญเช่นวัดที่พระนเรศวรทรงสถาปนาตอนชนะศึกครั้งยิ่งใหญ่เป็นวัดใหญ่ชัยมงคลใช่หรือไม่หรือจะเป็นเจดีย์ภูเขาทองนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปตรวจสอบว่าถ้าเป็นมีอะไรที่เป็นตัวบอกได้บ้างถ้าไม่เป็นมีอะไรที่เราจะเอามาใช้ดูได้บ้าง
มาวันนี้นะฮะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากฮะจะมีเรื่องของประวัติศาสตร์เกี่ยวกับอยุธยาตั้งแต่ราชวงศ์อู่ทองไล่มาเลยนะฮะ5ยุคราชวงศ์นะครับก็เลยมาเรียนรู้กับอาจารย์ได้เยอะเลยว่าเทคนิคในการปั้นปูนอะไรตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยคือผมชอบก็มาเพราะชอบนั่นแหละ
วัดวรเชษฐ์นะที่เป็นว่าสมเด็จพระเอกาทศรสสร้างให้กับสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยเป็นวัดในเมืองหรือวัดนอกเมืองนะครับอันนี้เราก็มาตรวจสอบกันนะฮะ เลือกวัดสุดท้ายคือวัดไทยวัฒนารามอันนี้เป็นวัดที่สำคัญเป็นตัวอย่างของวัดในสมัยอยุธยาตอนปลายที่มีหลักฐานการสร้างในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะฮะ
จุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือมันฟีดขึ้นมาใน Facebook เราก็เลยบอกว่าถ้าเกิดเราไปเที่ยวแต่ละสถานที่เนี่ยเราควรจะรู้ที่มาที่ไปของมัน แต่พอมาวันนี้มันก็คือมาเจออาจารย์ อาจารย์คือเป็นอาจารย์จริงๆ เป็นครูคืออยากให้ความรู้จริง ๆ มาครั้งนี้มันก็คือทำให้ทราบว่าสิ่งที่เราอ่านมันจะอาจจะไม่ใช่ เราก็ควรจะไปดูโดยใช้วิทยาศาสตร์ โดยใช้ประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยเข้าไปประกอบเพื่อรู้ความจริงจริง ๆนะคะ
สนุกมากนะฮะที่ได้มา ตอนนี้พื้นฐานพอรู้แล้ว ต่อไปก็จะไปต่อยอดนะฮะจะกลับไปศึกษาอีกทีแล้วมาดูแล้วจะทำให้มันเที่ยวสนุกด้วย แล้วก็ได้ความรู้มากขึ้นต่อๆไป เราอาจจะเอาไปถ่ายทอดให้คนรุ่นหลัง
เราได้มีการอธิบายนะเรื่องแผนผังเรื่องรูปแบบเจดีย์เรื่องรูปแบบของปรางเนี่ยนะว่าสอดคล้องกับข้อสันนิษฐานหรือไม่นะฮะความเข้าใจในเรื่องของรูปแบบศิลปกรรมนะฮะการกำหนดยุคสมัยนะฮะว่ามันสอดคล้องกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่กล่าวถึงหรือเปล่านะอันนี้ก็คือเป็นวัตถุประสงค์หลักของการทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของนำชมศิลปกรรมโบราณในอยุธยาครั้งนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
อยุธยา